บรรยากาศเก็บหญ้านะครับผม ออกจากนานะครับผม เพิ่นกำลังจะดำนานะครับผม เก็บหญ้านำ อันนี้บรรยากาศ นี่ที่เก็บหญ้าออกไปแล้วนะครับผม นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้กะที่ยังบ่เก็บหญ้านะครับผม หญ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศในการเก็บหญ้าออกแล้วค่อยดำนะครับผม ค่อยดำนาใส่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศให้เห็นนะครับผม นี่บรรยากาศในการเก็บหญ้านะครับผม อันนี้ที่ดำก่อนหน้านี้นะครับผม ที่ดำไปแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มบ่ค่อยมีนะครับผม ก็เลยต้องได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำนะครับ สูบน้ำอยู่นะครับ นี่บรรยากาศให้เห็นนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผม ดำนาแล้วบ่ค่อยมีน้ำนะครับ เพิ่นก็เลยสูบน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่พร้อมนะครับผม เพราะว่ายังบ่ค่อยมีน้ำนะครับ ตำใส่แล้วย้านข้าวตายนะครับ เราเลยต้องสูบน้ำใส่พร้อมนะครับ จบคลิปครับผม